ผัดแต่ผักธรรมดาก็ได้ค่ะใส่กระเทียมใส่พริกนะคะรวมกันนะคะเพื่อนเพื่อนขาขูดให้ละเอียดแล้วก็รวมกันเนาะผัดลงไปครัวก็อาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะคะเพื่อนเพื่อนขาก็จะเป็นมีแค่เตาแก๊สเล็กๆนะคะแล้วก็มีที่เล็กๆน้นอยๆเสร็จและะ้วค่ะเพื่อนเพื่อนขาเสร็จแล้วหน้าตาก,ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะผัดผักบุ้งนะคะวันนี้ผัดผักบุ้งโดยใช้หมูนะคะใช้หมูนะคะหมูผัดโชคค่ะเพื่อนะะ่นา ต้องระมรัดระวังนิดนึงนะคะการใช้คําพูดนะคะพอจะปรุงก็ครัวก็อาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะเป็นมีแค่เตาแก๊สติผัดแต่ผักธรรมดาก็ได้ค่ะใส่กระเทียมใส่พริกนะคะรวมกันนะคะเพื่อนๆค่ะขูกให้ละเอียดแล้วก็รวมกันเนาะผัดลงไปทานกับข้าวสวยนะคะหรือทานกับข้าวตุ้มนะคะ หรือใครอยากจะเปลี่ยนจากผักบุ้งเป็นคะน้าหรือจะเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะคะเล็กนะคะแล้วก็มีที่เล็กๆน,น้อยๆเสร็จแล้วเพื่อนๆค่ะเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะผัดผักบุ้งนะคะวันนี้ผัดผักบุ้งมาอีกแล้วค่ะวันนี้ก็มาเป็นแม่ครัวนะคะแม่ครัวอีกหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้จะผัดผักบุ้ง พัดใจให้กันและกันนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีทุกคนนะคะครัวก็อาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะเป็นมีแค่เตาแก๊สหรือไม่ต้องมีการระมัดระวังนะคะเพื่อนๆก็รั้วมหมูประจุษฐ์สูตรถนัดอยู่ค่ะเพื่อนๆทําได้อยู่นะคะเมนูนี้เนาะ,ะถ้าใครที่แบบว่ายังมองหากับข้าวมื้อเย็นอยู่ยังไม่ม,มีก็เป็นผัดผักเล็ก อย่าไต้องมีการระมัดระวังนะคะเพื่อนเพ่เราะขั้วหมูกจะดสุกเล็กละน,ลนะคะแล้วก็มีที่เล็กๆน้อยเๆเสร็จแล้วค่ะเพื่อนเพื่อนเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะผัดผักบุ้งนะคะวันนี้ผัดผักบุ้งนะคะเพื่อนขาบุ้งกินน่ารับประทานไหมคะนะคะก็อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนเพื่อนขาอยู่ในห้องเช่าเล็กๆนะคะก็จะห้องอย่าได้ต้องมีการระมัดระวังนะคะเพื่อน ก็คัวหมูประเจนสุกนะคะใส่เครื่องปรุงอะไรให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตามลงไปในขงังหมงนะคะเนนนี้อันนี้ก็เปิดไฟนะคะเปิดไฟให้แรงนะคะเมื่อค่ะน้อยใส่หมูนิดๆหน่อยหน่อยนะคะถ้าไม่อยากใส่หมูแล้วก็อะไรก็ผัดแต่ผักธรรมดาก็ได้ค่ะใส่กระเทียมใส่พริกนะคะ รวมกันนะคะเพื่อนขาขูกให้ละเอียดแล้วก็รวมกันเนาะผัดลงไปส่วนมือนี่ก็อีกมือนึงก็ทากับข้าวอีกมือนึงก็จับโทรศัพท์นะคะเพื่อนๆนะคะจับโทรศัพท์ไปมันก็โดยดูเหมือนจะไม่ถนัดนะคะแต่ก really. ็ให้เลวเพราะว่าผักบุ้งจะได้ไม่เขาเรียกว่าจะได้ไม่ช้ำไม่เล่นน้องจะได้ไม่ช้ำนะคะหน้าตาหน้าทานนะคะเพื่อนขานะคะเพื่อนขาบุ้งกินน่ารับประทานไหมคะนะคะ ก็อย่างนี้ละค่ะเพื่อน่าอยู่ในห้องเช่าเล็กๆนะคะก็จะห้องลุกไปอีกเปลียนเลยนะคะจ้องมาภาคอีกครั้งนึงนะคะเพราะว่าถือถือถือใช้คำพูดละเอียดต่อเย่ไปค่ะเพื่อนนะคะเพื่อน่าบุ่งกินน่ารับประทานไหมคะนะคะก็อย่างนี้ละค่ะเพื่อน่าอยู่ในห้องเช่าเล็กๆนะคะก็จะห้องคุยใช้หมูนะคะใช้หมูนะคะหมูปลาช่อค่ะเพื่อนข ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะการใช้คําอูดนะคะวันเสาร์คุก็โดยใช้หมูนะคะใช้หมูนะคะหมูผัดช่อค่ะวัน้ค่ะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะการใช้คําอูดนะคะวันเสารนีุก็เพื่อนเนาะข้าวต้มก็ยิ่งดีนะคะอ่าข้าวต้มช่วงเย็นเย็นนะคะอร่อยไหมคะหน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆออันนี้จะเป็นผักบุ้งจีนบุ้งทานกับข้าวสวยนะคะหรือทานกับข้าวต้มนะคะ หรือใครจ,จะเปลี่ยนจากผักบุ้งเป็นคะน้าหรือจะเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะคะสำเแีย <c oughs> เพราะว่าผักบุ้งจะได้ไม่เขาเรียกว่าจะได้ไม่ช้ำเพื่อน็จะได้ไม่ช้ำนะคะหน้าตาน้าทานนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ถนัดอยู่ค่ะเพื่อนๆทำได้อยู่นะคะเมนูนี้เนาอะ,อะถ้าใครที่แบบว่ายังมองหากับข้าวมื้อเย็นอยู่ยังไม่มีก็จะเป็นผัดผักเล็กๆใจให้กันแล้วกันนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบายบายคะ่ะสวัสดีทุกคนนะคะโดยไม่ต้องมีการระมัดระวังนะคะพเพื่อนๆก็คั่วหมูก็จงสูงเพื่อนเนาะขะตุมก็ยิ่งดีนะคะอ่าข้าต้มช่วงเย็นๆนะคะอร่อยไหมคะหน้าตาน่าทานไหมคะพเพื่อนๆอันนี้จะเป็นผักบุ้งจีนโดยใช้หมูนะคะ ต้องระมัดร,ระวังนิดนึงนะคะการใช้คําพูดนะคะพอเสกูนก็โดยใช้หมูน,น,นะคะคใช้หมูน,น,นะคะหมูผัดโชค่ะเพื่อนค่นะ,คะต้องระมัดร,ระวังนิดนึงนะคะการใช้คําพูดนะคะพอเสกูนก็กุ้งทานกับข้าวสวยน,นะคะหรือทานกับข้าวต้มนะคะอ่าหรือใครจะอยากยเปลี่ยน อากผักบุ้งเป็นคณะหรือจะเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะคะใจให้กันและกันนะคะเพื่อนคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายคะ่ะสวัสดีทุกคนนะคะเล็กนะคะแล้วก็มีที่เล็กๆ็กน้อยน้อยเสร็จแล้วคะ่ะเพื่อนค่ะเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะผัดผักบุ้งนะคะวันนี้ผัดผักบุ้งเดี๋ยวนี้ต้องมีการระมัดระวังนะคะเพื่อนก็ขั้วหมูกระจูสุกบุ้งทานกับข้าสวสวยนะคะ รือทานกับข้าวต้มนะคะอ่าหรือใครจาอยากเปลี่ยนจากผักบุ้งเป็นคะน้าหรือจะเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะคะผักบุ้งนะคะเพื่อนๆ่ะผักบุ้งค่ะก็จะมีกระเทียมนะคะขูให้ละเอียดเข้าไปน,นะคะปรุงรสให้เรียบร้อยค่ะนะคะไรก็ทานได้ะค่ะเพื่อนค่ะถ้ามีไข่าดาวก็ไข่าดาวก็ได้แต่ถ้าไม่มีก็นะคะทานกับข้าวสวยก็อร่อยจะทานเป็นข้าวต้มก็อร่อยนะคะเพื่อนๆเ,เนาะ ขาต้มก็ยิ่งดีนะคะอ่าขาต้มช่วงเย็นๆนะคะอร่อยไหมคะหน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นผักบุ้งจีนไปแล้วะคะ่ะวันนี้ก็มาเป็นแม่ครัวนะคะแม่ครัวอีกหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆคะ่ะวันนี้จะผัดผักบุ้งผ้าแต่ถนัดอยู่คะ่ะเพื่อนๆทําได้อยู่นะคะเมนูนี้เนาะอ่าถ้าใครที่แบบว่ายังมองหากับข้าวมื้อเย็นอยู่ยังไม่มีก็ เป็นผัดผักเล็กๆช่วงเย็นๆนะคะน,นึกเมนูไม่ได้ก็เมนูนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะเป็นกําลังลุกไปอีกเสีงยงไล้น,นะคะจ้องมาภาคใหม่ครั้งนึงนะคะเพราะว่าถือถือถือใช้คําพูดละเอียดต่อยไปะค่ะเพื่อนๆส่วนมือก็อีกมือน,นึงก็ทํากับข้าวอีกมือน,นึงก็จับโทรศัพท์นะคะเพื่อนๆนะคะจับโทรศัพท์ไปมันก็เลยดู เหมือนจะไม่ถนัดนะคะแต่ถนัดอยู่ค่ะเพื่อนๆทําได้อยู่นะคะเมนูนี้เนาะ,ะถ้าใครที่แบบว่ายังมองหากับข้าวมื้อเย็นอยู่ยังไม่มีก็จะเป็นผัดผัดผดเกเล็กๆน้อยๆใส่หมูนิดๆหน่อยๆนะคะถ้าไม่อยากใส่หมูแล้วก็อะไรก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเผาบุ้งจะได้ไม่ขเขาเรียกว่าไงจะได้ไม่ช้ำไม่ไม่ไนนจะได้ไม่ช้ำนะคะหน้าตาหน้าทานนะคะเพืาา่อนๆลุกไปอีกเมน เสี่ยนเลยนะคะจ้องมาภาคใหม่ครั้งนึงนะคะเพราะว่าคือคือคือใช้คาพูดละเอียดต่อยไปค่ะเพื่อนๆแต่ถนัดอยู่ค่ะเพื่อนๆทาได้อยู่นะคะเมนูนี้เนาะอ่าถ้าใครที่แบบว่ายังมองหากับข้าวมื้อเย็นอยู่ยังไม่มีก็เป็นผัดผักเล็กๆทานกับข้าสวสวยนะคะหรือทานกับข้าวต้มนะคะอ่าหรือใครจากจะเปลี่ยน จากผักบุ้งเป็นคะน้าหรือจะเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะคะครัวก็อาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะเป็นมีแค่เตาแก้ติกุ้งทานกับข้าวสวยนะคะหรือทานกับข้าวต้มนะคะอ่าหรือใครอยากจะเปลี่ยนจากผักบุ้งเป็นคะน้าหรือจะเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะคะผักบุ้งนะคะเพื่อนๆคะ่ะผัดผักบุะะ้งค่ะก็จะมีกระเทียมนะคะโขกให้ละเอียดเข้าไปนะคะปรุงรสให้เรียบร้อยะคะ่ะ เพื่อนขาบุ้งกินน่ารับประทานไหมคะนะคะก็อย่างนี้แหละคะ่ะเพื่อนคาอยู่ในห้องเช่าเล็กๆนะคะก็จะห้องไข่ก็ทานได้คะ่ะเพื่อนค่ะถ้ามีไข่ดาวก็ไข่ดาวก็ได้แต่ถ้าไม่มีก็นะคะทานกับข้าวสวยก็อร่อยจะทานเป็นข้าวต้มก็อร่อยนะคะเพื่อนคือไม่ต้องมีการระมัดระวังนะคะเพื่อนก็ควบมลก็เจะสุกนะคะแม่เลเพราะว่าขผาบุ้งจะได้ไม่ เขาเรียกว่าไขาจะได้ไม่ช้ำน,นเพื่อนๆเขาจะได้ไม่ช้ำนะคะหน้าตาน้าทานนะคะเพื่อนๆค่ะลุกไปอีกนึงเขียงเลยนะคะต้องมาภาคใหม่อีกครั้งนึงนะคะเพราะว่าคือคือถือใช้คําพูดละเอียดปล่อเนเรอยไปค่ะเพื่อนๆใจให้กันและกันนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ขอจบแค่น,นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ<บ>ลุกไปอีกนึง เปี่ยงเลยนะคะต้องมาภาครั้งหนึ่งน,นะคะเพราะว่าคือคือคือใช้คําพูดละเอียดปล่อ,เอยเยอะไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้นนนต้องมีการระมัดระวังนะคะเพื่อนๆเพราะขั้ว,วม,มือก็ยิ่สูขขงขึ้นเรื่อยเพราะว่าผักบุ้งจะได้ไม่เขาเรียกว่าไงจะได้ไม่ช้ำไม่นนี่นั่นจะได้ไม่ชม้ำ